ยามาโมโตะเกนริวไซชิงเงคุนิหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งเป็นตัว damage ที่แรงที่สุดในตอนนี้บอกเลยว่าใครไม่มีบอกเลยว่าพลาดแน่นอนแล้วแล้วจากนั้นก็เปิดไปก่อนด้วยวิธีทำที่เก้าสิบหกอินโทคาโชตูม ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม BLEACH แท่งมรณะนะครับแล้ววันนี้ผมจะพามาดูนี่ครับปู่ยามาโมโตะแกนริวไซชิงเงคุนิที่โหดที่สุดในไอดีผมเพราะผมปั้นได้แค่นี้แหละก็ตอนนี้พีพาเราอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโอ้โหเลขสวยเกินหวยงวดนี้ก็ออกสองเก้าเก้าหนึ่งครับตัวล่างออกเก้าเก้านะไปซื้อกันได้นะครับทุยอะไรสองเก้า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  นี่ครับก็ตัวเลขสวยมากอย่างที่ผมได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วเลยว่าวันนี้ผมจะมาปั้นยามาโมโตะให้ครบ สามหมื่น แต่ผมปั้นได้สองเก้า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 เออช่างมัน เอาเป็นว่าผมปั้นสุดได้แค่นี้จริงๆครับไปต่อไม่ได้ละที่จริงมันก็ยังมีอัพดาวที่ผมสามารถอัพได้อีกนิดหน่อยเพื่อที่จะทำให้ครบ สามหมื่นแต่ขี้เกียจครับไม่ต้องอัพดีกว่า เราจะพามาดู stat พื้นฐานกันก่อนนะครับโจมตีอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ป้องกันอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เราไปดูที่อัพเลเวลเลเวลห้าสิบเก้าคุณภาพกรอบม่วงสี่จุดดาวสามดาว skill เต็มเรียบร้อยโซ่ต่อสู้ผมใส่ให้ครบโหดจัดก็จะมีโซ่ต่อสู้มังกรฟ้าอัพห้าดาวโซ่ต่อสู้ทำร้ายสามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ย่าแห่งเขี้ยวจันทราของพระเอกหัวส้มคุโรซากิอิจิโกะก็สามดาวเหมือนกัน ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นกรอบม่วงสี่จุดทุกอัน ดาบริวกินจักกะสี่ดาวชุดของยามาโมโตะหนึ่งดาว ตำราฮาคุตะสามดาวแล้วก็เปลวไฟหนึ่งดาวนะครับ โอเควันนี้ผมจะพาไปรีวิวยามาโมโตะที่เก่งที่สุด ในดีผมใช่เพราะผมมันเพราะผมปั้นได้แค่นี้แหละเออ โอเคตอนนี้เราจะไปรีวิวกับน้องของผมก่อนเลยนะครับไปตบมันก่อนเลยเออนี่ครับ เราจะมารีวิวกับเด็กกากกันก่อนนะครับเออจัดไปวัดฝีมือ มา ตัวนี้เป็นตัวโซต่อสู้มังกรฟ้านะครับเปิดก่อนอันติเลยเรามาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนเออมา ตอนนี้ก็มาแล้วครับ แล้วก็เรียวเซนกาจากหัวหน้าหน่วยที่สิบพิสกิยะแทงเข้าไปก่อนคูณไปก่อนหนึ่งแสนหกหมื่นคุโรสกิอิจิโกลงไม่น้อยแล้วมาแล้วก็วิธีทำอะไรที่เก้าสิบหกอินโทคาโชตู สามแสน เฮ้ย ทุกคน ผมอึ้งว่ะ damage มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ถามจริง damage ผมมันแรงขนาดนั้นเลย สามแสนเนี่ยนะ มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ โอเคครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นภาพชัด เดี๋ยวเราไปที่ arena กันดีกว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ย ผมพามาดูนี้ก่อน ตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นทั่วโลกแข่งขันชิงแชมป์เว้ย มันเพิ่งเปิดใหม่ในเซิร์ฟผมเลย ผมจะพามาลองเล่นดูก่อน มันจะเป็นการสู้กัน ทั้งเกม ใช่ครับ ทั้งเกมเลย รวมตั้งแต่เซิร์ฟหนึ่งยันเซิร์ฟปัจจุบันที่มีอยู่ มาสู้กันทั้งเกม ถ้าดูจากอันดับเนี่ย ก็จะเป็นพี่ โนบอดี้ เอ้า ตอนแรกพี่โนบอดี้อยู่ที่หนึ่งนะ ตกมาแล้วเหรอ ก็เนี่ยครับ มันจะเห็นได้ไหมว่าเป็นทั้งเซิร์ฟเลย และตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสอง ทำไมมันกากจังวะ ทำไมมันกากจังวะ มาเราไปกดท้าทายกันดีกว่า แล้วเราก็จะเจอสามคู่ต่อสู้ครับ คนไหนก็ได้ผมเก่ง ผมตบทุกคนร่วงหมดแหละ เออ ผมเก่งพอ นี่ครับ ทีมแรกครับ เหมือนกับซารากิเคนปาจิรูปแบบใหม่ที่ผมได้รีวิวไปเลยเนาะ เออ เราจะไปดูเฉพาะทีมหนึ่งพอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวใน arena กัน ไปเลยต่อสู้ มาครับ ตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นก็เปิดไปก่อนด้วยวิธีทำที่ เก้าสิบหก อินโทคาโชตูม ถูก damage หกแสน เฮ้ย damage หกแสน ถามจริง <laughs> damage หกแสน นี่นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยต้องมีเป็นตัว meta มากๆ damage หมู่ที่แรงที่สุด โอ้โห ในตอนนี้เลยนะครับ ผมอึ้งมากเลยนะเมื่อกี้ ulti ไป หกแสนเลยเหรอ ใช่เหรอ เอาจริงดิ โอเค ข้ามๆไปครับ โอโอเค เรามาที่ประลอง arena กันดีกว่านะครับ ไปท้าทายเลย เราจะไปตบพลังเท่าๆกันเลย นี่หนึ่งแสนสาม เรามาลองดูดีๆว่าวิธีทำลายที่ เก้าสิบหก อินโทคาโช damage มันจะเท่าไหร่ ไปเลย มา ตอนนี้ก็มาแล้วครับ เปิด เปิดไปก่อนด้วยไฮเนโกะจาก มัตสึโมโตะร่าง เอส เอส อาร์ ครับไปก่อน แล้วก็เลียวเซนกะจากหัวหน้าหน่วยที่สิบวิสึกยะโทชิโร่แทงเข้าไปฝั่งตรงข้าม โอ้โหแทงทะลุไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น damage แล้วมานะครับวิธีทำลายที่ เก้าสิบหก อินโทคาโชตูม ปาก สามแสน damage ทำไมมันเบากว่าเมื่อกี้อะไรวะ <laughs> เออแต่มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ สามแสนขึ้นสำหรับอินโทคาโช เฮ้ย มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือผมอึ้งในพลังตัวเองมาก พลังกดดันวิญญาณ พลังกดดันวิญญาณอยู่ที่สามหมื่น แต่ ulti ได้สามแสน นี่สินะ ตัวที่ damage หมู่แรงที่สุดในตอนนี้ อีกสักรอบ อีกสักรอบ มันยังไม่เชื่อสายตาตัวเอง เอาใหม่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  จบไวมากบอกเลยว่า meta speed ใครเปิดก่อนได้เปรียบแล้วมีปู่ยามะที่บอกเลยว่าฝันร้ายของฝั่งตรงข้ามเลยนะครับมาแล้วครับจัดไปก่อนเลยมัตสึโมโตะครับ เริงระบำให้นิโกะปัวบักไปก่อนหนึ่งเก้าหมื่น damage แล้วก็เร็วเซนกัดจากหัวหน้าหน่วยที่สิบวิสกยะแทงเข้าไปครับปรับแทงกุ้มไปหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วก็มาแล้วครับวิธีการที่เก้าสิบหกอินโทคาโชทูม สามแสนสามหมื่น damage แต่ละตัวนี่คือแบบ จะลงไปนอนแดนกันหมดแล้วอ่ะ โอ้ ถามจริง ตัวมันขี้โกงมากตัวมันขี้โม้เกินไปว่ะไม่ชอบ <laughs> แบบว่าเฮ้ยเก่งจัดเก่งจริงตัวนี้เก่งโคตรโคตร ต้องมีนะครับสำหรับเจ้าปู่ยามาโมโตะเกนดิวไซชิเงคุนิผมบอกเลยว่าตัวนี้ ไม่มีนี่คือแบบ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปไต่ท้าทายขีดจำกัดดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าการไต่ท้าทายขีดจำกัดเนี่ยมันจะผ่านง่ายหรือยากไปดูกัน ด่านนี้เนี่ยผมยังติดอยู่นะถ้าผมผ่านได้เนี่ยแสดงว่าโหปู่ยามะนี่ของจริงจัดไป แล้วจะปู่ยามะวางเป็นตัวแรกเลยนะครับให้ได้อันติอินโทคาโชยัดหน้าไปก่อนเลยเออมาแล้วครับ วิธีทำลายที่เก้าสิบหก ชิงอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว วิธีทำลายที่เก้าสิบหกอินโทคาโช กูม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น damage ติด stun ไปสี่ตัวเฮ้ย
Wow.
ติด stun ไปสี่ตัว ถามจริง ติด stun ไปสี่ตัวเลยเหรอ โห อึ้ง คือการติด stun ของท่าอินโทคาโชเนี่ย มันไม่ได้มีสูงขนาดนี้แต่ มันติดสี่ตัวเลย โอ้โหบอกเลยว่ายังไงก็ผ่านตานี้ยูมิติกะฝั่งนู้น ulti มาครับแล้วก็เกสกะเทนโชจากตัวประกอบหัวส้มฟาดมาอืม ฝั่งนู้นก็นี่แหละบอกแล้วถ้ามันได้ ulti ครบทุกตัวเนี่ยทีมผมมีสิทธิ์ยืนไม่รอดนะเออ คือชั้นสูงๆมันเริ่มเอาเรื่องขึ้นเยอะเลย จัดไปครับระเบิดพลังกดดันวิญญาณจากแกจิรุมาไปตูม เก้าหมื่น damage แล้วเกสกะเทนโชสีดำจากพระเอกหัวส้มแล้วฟาดฟาดตูม แล้วก็เคนโดเรียวดันจากหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดยา ฟาดไปอีกคนหนึ่งสี่หมื่นหกแล้วก็เข้าไปโจมตีฟาดฟาดฟาดไปแล้วก็หัวหน้าหน่วยที่สิบฟาดฟาดไปแล้วก็มัตสึโมโตะฟาดฟาดไปแล้วก็ยาจิรุเข้าไปเตะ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 เรียบร้อยครับนอนแทงแต้งไอ้ตัวประกอบหัวส้มเอ้ย ได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสองร้อยหยกวิญญาณหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วก็หนึ่งอาวุธวิญญาณนะครับโอ้โห ทุกคน ไอ้เจ้าเวนี่เนี่ยเกินไปหรือเปล่า ดูพลังกดดันวิญญาณที่ผมมีตอนนี้ดิสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และตอนที่ผม ulti มัน damage เท่าไหร่ damage ใช่ครับ มัน damage สิบเท่าเลยนะเว้ย เออ พลังกดดันวิญญาณแค่สองหมื่นไอ้พลังกดดันวิญญาณแค่สามหมื่นแต่ ulti สามแสน นี่สินะ ตัวที่เขาบอกว่าโกงที่สุดในตอนนี้ ใช่ครับ ตัวนี้โกงที่สุดในตอนนี้ใน meta ปัจจุบัน ยามาโมโตะเกนริวไซชิเงคุนิเป็นตัว damage หมู่ที่แรงที่สุดในเกมที่มีในตอนนี้นะครับ แม้แต่ไอหัวหน้าหน่วยที่หกคุจิกิมิคุยะก็ยังสู้ไม่ได้เลย เออ ผมขอแอบ spoil อะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวที่จะเป็นตัวที่ตบปู่ยามะได้นั่นก็คืออิจิโกะไว้นั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้นี่บอกเลยว่า damage สุดกว่าปู่ยามะ ถ้ามันเข้ามาต้องจัดแน่นอนครับ แล้วตอนนี้เซิร์ฟต้นๆเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าอิจิโกะไว้ คนที่เป็นสาย พี วี พี ตัวนี้อย่าพลาดพลาดบอกเลยว่าสู้ใครไม่ได้ครับ meta speed ไม่มีตัวนี้จบแน่นอน เพราะว่าตีของเจ้านี่เนี่ยบอกเลยว่า วางมือถือได้เลย เออ บอกเลยว่าแรงกว่าปู่ยามะอีกปู่ยามะสามแสนแค่ไอ้นี้มีติดสี่แสนห้าแสนนะเออ โอเคครับ ก่อนจบไปตบมันอีกสักรอบแล้วกัน <laughs> มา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  ก่อนจบให้ผมขอลองสู้กับคนอื่นดีกว่าเอาคนที่แบบน่าน่าจะสูสีกัน มาลองสู้กับคนนี้นะไปไปไม่รู้จะแพ้หรือเปล่า มาเขาได้เปิดก่อนครับ โอ้โห สวยแล้ว แล้วก็เปิดมาด้วยครับ เกสซันเงสึก็ฟาดฟาดฟาดมาตูมฟาดมาหนึ่งแสนสองหมื่น damage แล้วก็ ต่อไปครับ คุจิกิเบกุยะเข้ามาฟันครับ แล้วก็อิชิดะอุริวยกมายิง แล้วก็ซันเงสึเข้ามาฟาด ฟาดหัวหน้าซารากิเข้ามาฟาดฟาดฟาด แล้วก็ไอตัวประกอบหัวส้มเข้ามาฟาดเรียบร้อยหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดผมตายครับดูเหมือนว่าผมจะเสียเปรียบมากๆแล้วก็ตบบอลชายหาดจากมัตสึโมโตะล่างยูอาร์ผมคืนไปก่อนครับ damage เป็นหนึ่งแสนแล้วมาแล้วครับ วิธีทำที่เก้าสิบหกอินโทคาชอตูม ตูม สามแสน damage ติด stun ไม่หนึ่งตัวครับ แล้วก็เกสัซันเงสึฟาดฟาดไปจากหัวกับหัวส้มและยาจิรุเตะตายไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็ยังไม่ตายครับเพราะ passive จากอ่าซันเงสึแล้วแทงไปเรียบร้อยนอนครับ ต่อไปครับชุนซุย ulti คืนมาครับ ปะระปะระ ปะระเออ อันนี้เป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้มีระบบตัวช่วยเหลือเข้ามาแล้วเนาะอ่า ซึ่งตัวช่วยเหลือเนี่ยจะดีมากเลยตัวที่ผมแนะนำเนี่ยคือต้องมีตัวฮิวอย่างน้อยหนึ่งตัวในตัวช่วยเหลือนะฟาดมาแสนสามที่เลยเหรอ damage สุดจริง โหทีมนี้ damage แพ้ว่ะ น่าจะแพ้ว่ะเปลือกตรง อุ้ย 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 ดูเหมือนว่า ให้ในโกะไปก่อน เออ ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าเราจะแพ้นะครับ ฟาด ฟาด อ้าวดง แล้วก็ปังไข่ จัสโซกิกิโซเรียบร้อยชนตายไปห้าวดงท้าเขาแล้วก็ตายเองเป็นไง สำหรับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้ายามาโมโตะเกนริวไซชิคุนิหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งเป็นตัว damage ที่แรงที่สุดในตอนนี้บอกเลยว่าใครไม่มีบอกเลยว่าพลาดแน่นอน แต่ว่าไม่ต้องห่วงไปว่าเพราะว่าอิจิโกะร่างสีขาวนะเข้ามาต้องมีกว่าตัวนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันเลยเลยสำหรับวันนี้เราเจอกัน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.